บ่าวเต้พล
ฮะ
บ่าวเต้พล เสียดายไหม
เสียดายแทนบอบอย
เสียดายไหม
เสียดาย
นี่โชว์หน่อย
นี่คือรถไฟฟ้าที่ลอยบนฟ้าไม่ได้อยู่ในดินนะครับบอบอย
โอ้โห คือให้บ่าวเต้พลนับดูดีๆ
นะว่าถนน
มีกี่ชั้นเนี่ย
โอ้โหถนนนะฮะสองชั้นนะครับผม แล้วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ลึกลงไปใต้ดินอีกนะ
สี่ โอ้ใช่ใช่ลืมไปอุ้ยตายลืมไปลืมไปนะ
มี
สี่ชั้น
คอมเมนต์เขาบอกว่าอีกสิบปีจะแซงหน้าไทย
อ๋อนอนฝันนะหรือเปล่าฝันไปหรือเปล่าฝันไปหรือเปล่า
บ่าวเต้พล ฮะ สิบปีนะ
เออฝันเอาดิ
อ้าว
ฝันเอานะ
และประเทศที่เจริญต้องเป็นแบบไหน
ประเทศที่เจริญต้อง ต้องไม่ต้องพูดนะฮะไม่ต้องพูดนะดูเอาฮะดูเอาดูเอาจากสายตานะครับผมนะ
แบบไหน นี่ นี่คือประเทศที่เจริญนะฮะ
ใช่นี่คือความเป็นจริงนะที่ครับผม
บ่าวเต้พลนะฮะสิ่งที่เราเห็นด้านหลังของเรานี่คือตึกร้างหรือเปล่า
โอ้อันนี้ไม่ใช่ตึกร้างครับไม่ใช่ทุนจีนครับ <laughs> ไม่ใช่แน่นอนฮะ นะนี่เป็นตึกที่มีคนอยู่
เอ้านี่ใครมาอีกเนี่ย
โอ้โอ้สวัสดีครับ
นี่
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พาน้องมาชมความเจริญ
เออมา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 ดู
เอามาเบิ่งความเจริญครับ
ครับเนี่ยเป็นไง
เล่าให้น้องฟังหน่อย
เป็นยังไงมาดูครั้งแรกแล้วเป็นยังไง
ประทับใจให้
ฮะมันเจริญไหมประเทศไทยเนี่ย
เจริญเจริญแฮง
ฮะ
เจริญคักอีหลี
สู้เขมรได้ไหม
โอ้มันต้องกินขาดเลยแหละ
โอ้โหกินขาด
เทียบกันบ่ติดเลย
ถามถามน้องหน่อยเสียดายไหม
เออถ้าบอบอยมาฟังที่น้องเขาบอกว่ากินขาดนี่บอบอยจะดิ้นหรือเปล่าจะรับได้หรือเปล่าพี่บอย
คือบ่าวเต้พลต้องบอกน้องก่อนนะแล้วก็บอกบ่าวบอยว่าสวนตรงเนี้ยมันอยู่บนฟ้านะไม่ได้อยู่บนดิน่
ใช คือลืมลืมลืมเลยลืมเลยลืมบอกพี่บอยนะฮะ
นู่นคน นะ
จุดตรงนี้จะเป็นจุดสวนลอยฟ้านะฮะเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่
สวนลอยฟ้าครับ
นะครับผมอ่าดุสิตอรุณปาร์คนะฮะดุสิตอรุณปาร์ค
อ๋อเจ็ดไร่พุ่นนะ
นะฮะ
ดุสิตอรุณปาร์ค
ยังมีอีกมุมหนึ่งนะ
ใช่ใช่ไหม มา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 พี่บอยตามผมมาพี่เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรที่ว้าวๆอาจจะพนมเปญสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ก็แล้วแต่พี่บอยนะ
ไป อันนี้บอกเลยก่อนนะน้ำบ่าวไต้พลนะอันนี้คือภาพ
ครับ
เอ ไอ หรือไม่ เอ ไอ
เอ ไอ ไหม เอ ไอ ไหม
ไม่ไอของจริง
ของจริงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเขย่าตัวนี่ฝันไปหรือเรื่องจริง
ของจริงของจริงครับของจริง
อ๋อของของจริงเออเออ
ที่สำคัญคือไม่ได้เคลมใครมา
อ๋อ
อืมเป็นไงล่ะ นะครับผม
บ่าวไต้พลวันนี้ประเด็นคือ
ครับ ครับ
เรามาทำอะไรกัน
อ๋อเราเรามาดูความเจริญฮะที่ประเทศไทยมีให้เราดู นะฮะ แล้วก็อยากให้พี่บอยมาดูกับเราแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับคลิปนี้ นะ
เล็กเคยมา
มาฮะตามมาฮะตามมาตามมาตามมา
และมุมนี้นะฮะบนถนนพระรามสี่บ่าวเต้พลมุ่งไปทางแยกวิทยุ
ครับผม ใช่พระรามสี่ออกไปนู่นพระโขนงไปได้หมดนะ นี่คือถนนในประเทศไทยนะฮะ ที่ถนนดีๆนะครับ นะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนกัมพูชานะถนนดีหมดแล้วนะฮะเหลือแต่ถนนไม่ดีนะแตกต่างกันนะครับผม
อ่า คือประเทศที่เจริญต้องเป็นแบบไหน
ประเทศที่เจริญก็ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เป็นแบบนี้ครับ
แบบแบบไหนเขาเรียกความเจริญชี้ให้ดูหน่อย
แบบนี้ครับแบบที่เราเห็นนะครับเจริญของจริง
เออ เจริญของจริงเลย
ตึกที่เราเห็นนี่คือตึกร้างหรือตึกที่ เป็นตึกที่
ตึกร้างไหม
ใช้งานได้จริง
ตึกที่ใช้งานได้จริงครับตึกที่สวยงามมาก
อืม อืมเป็นตึกที่คนอยู่
แล้วก็ทันสมัยมาก
ใช่แล้วก็มีรูปทรงที่แปลกตานะบาเบลลี่
ครับ
นะรูปทรงต่างๆแล้วก็ด้านหน้าเรานี้ก็จะเป็นวันแบงคอกโครงการใหญ่นะครับผม
และนี่คืออะไร
นี่คือรถไฟฟ้าครับผม นี่คือรถไฟฟ้าฮะ
บอกเซฟพลก็พูดเกินไป
ไม่ได้เกินไปครับผมรถไฟฟ้านะฮะรถลอยฟ้าก็ได้นะครับผม พี่บอยเคยนั่งหรือยัง นะพี่บอย
เป้าหมายคือวันนี้จะพา บ่าวบอยมาชมใช่ไหม
ใช่อยากผมอยากพาพี่ผมมาผมอยากพาพี่บอยมาดูนะครับเผื่อพี่บอยอาจจะยังไม่เห็น
อวดอวดพี่บอย
แล้วเขาจะเชื่อบ่าวเต้พลไหม
ไม่เชื่อไม่เป็นไรพี่แต่เรานำเสนอความเป็นจริงนะพี่บอยเราไม่ได้ fake news เหมือนพี่นะ นี่เราพูดจริงๆนะพี่นี่คือความเป็นจริงนี่คือประเทศไทยเห็นไหมครับนะครับนี่นะฮะของจริงของแท้แน่นอนนะฮะบอกได้เลยว่าไม่จกตาเหมือนใครบางคนแล้วกันนะครับผม เนี่ยเนี่ยนะพาพาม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 า
พาน้องมาชมความเจริญ
มามามา มามามาดูความเจริญมา
สวัสดีค่ะ
มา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 
สวัสดีพี่โบ
ครับเนี่ยเนี่ย
สวัสดี
มามามายืนมายืนมายืนเป็นไงเจริญไหม
ฝากถามไว้ก่อนนะน้องเชื่อไหม
อ่า ฮะ
เจ้าขับแบบนี้เลยวะนี่
จับเขาเลยนะเป็นยังไงเป็นยังไง
เจ้าเขาโอ้เจ้าบ่ต้องถามข่อยก็ได้ถามข่อยค่ะ
ไม่เป็นไรคืออยากถามอีกมากี่รอบก็จะถาม
มากี่รอบก็รู้สึกดีทุกรอบ
เออประเทศไทยนี่เจริญไหมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
ป้าโทษไผว่าบ่เจริญบ่มีตาเท่านั้นแหละอ้าย
การมันมีคนบางคนที่มันชอบพูดว่าประเทศไทยนะอีกสิบปีเขาจะแซงหน้าใช่ไหมล่ะ
ไผเว้าเดี๋ยวนี้ฮะ
ให้บอกชื่อไหมล่ะ
น้องน้องก็บ่บ่อยากพูดดอกว่าไผเว้าแต่ว่าให้เบิ่งก่อนเว้าซะเนาะพี่น้อง
เออไม่ โอ้รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรู้จักน้องแก้วตาต้องถามต้อง
ดูก่อนพูดนะคะสวัสดีค่ะทุกคน
ครับน้องแก้วตาครับอยากอยากจะถามว่ารู้จักคนที่ชื่อบอยไหม
อ๋อ
พี่บอยรู้จักพี่บอยไหม
ไม่รู้จักค่ะไม่ค่อยได้ดูพี่เขาเท่าไร
โอเค โอเคไม่รู้จักไม่เป็นไรไม่รู้จักผ่านไปเดี๋ยวมาดูพี่ผู้ชายก่อนสวัสดีครับ
ไม่ค่อยเห็น
สบายดี
สบายดีนะ
ว่า
สื่อซีเรื่องน้ำจากไหนล่ะบัดนี้บอกแต่เพิ่นบ่ฮู้
โอ้ ข้อยซื้อรถอ้าย
เบ้ารถเนาะพี่น้อง
แม่น อยู่แขวงสะหวัน
แขวงสะหวันนะเขตเป็นคนลาวเนาะ
แม่น ลานพ่อกระรวด
อ่ะจับมือหักแพงกันเฮา คือมื้อนี้ที่เฮามาเห็นจังซี่นี่ครั้งแรกบ่ที่ได้มาเบิ่งนี่
แม่น ครั้งแรกที่ได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพ
มันเจริญส่ำใดล่ะบัดนี้
ความเจริญก็เจริญนั่นแหละ ส่ำใด เพราะว่า น้องบ่รู้อ้ายแต่ว่ารู้
อืม
ทั้งทั้งที่รู้นี่คือเจริญ
เจริญแน่นอน
แม่น เพราะว่าอยู่บ้านเราบ่เคยเห็น
อืมอยู่บ้านเฮาบ่มีจังซี่
แม่น
นี่แหละคือคลิปนี้บอกเต็มคนเนี่ยพาเพื่อนๆน้องๆมาดูนะทุกคนมีเสียงเดียวกันก็บอกว่าเจริญหมดนะบอโบ
ฮะ
ทุกคนบอกว่าเจริญหมด
อ้าว
แต่เสียดายนะเสียดายที่เราไม่ได้ไปเขมรเนี่ยแต่เราก็มีความเชื่อมั่นว่า ประเทศไทยเจริญนะ นี่คือความจริงนะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามคนนี้ก่อนนะเอาความเป็นจริงเลยคุยกันในความรู้สึกหรือในความคิดของเราเนี่ยเราไม่เคยไปเขมรก็ช่างเราคิดว่าเขมรเนี่ยเจริญกว่าไทยไหม
บ่บ่ซ้ำดอกอ้าย
มาสามอีกสิบปีเนี่ยเขมรจะเจริญกว่าประเทศไทยไหม
แม่น บ่ซ้ำดอกเพราะว่าหนึ่งก็คิดว่าการบริหารบ่คือกัน
อืมพูดง่ายๆคือผู้นำไทยกับผู้นำเขมรนี่มันคนละเลเวลเนาะเออคนละความคิดพูดง่ายๆก็ฟังโน่นน่ะสมองสำนักบักทัวนะเขาสิบอกภาษาบ้านเฮาว่าจังสันซะเนาะนะนี่คือบ่าวลาวแรงงานลาวอีกคนหนึ่งพี่น้องที่มาว่าความเป็นจริงเด้ที่มันเสนอเรื่องราวความเป็นจริงให้พี่บอยได้ดูนะพี่บอยนะอย่าไปเกลียดคนลาวนะพี่พี่พี่ไม่ได้เกลียดคนเขมรนะ
ไม่เกี่ไม่เกี่ยวนะ
อ่าคนลาวก็รักคนเขมรนะครับแต่ว่าผมก็พูดบางกลุ่มบางคนแค่นั้นเองนะครับผม
คือบอกเทพลครับ
ครับ
เขาจะบอกว่าประเทศไทยนี่โง่จริงไหม
อืมคนประเทศไทยโง่จริงไหม
บ่รู้
เออ
บ่รู้
บ่โง่
ถ้าโง่บ่พัฒนาปานนี้ดอก
นี่มาฟังพี่บอยมานี่มานี่ถ้าคนไทยโง่ประเทศไทยไม่พัฒนาขนาดนี้หรอกนี่เห็นไหมนี่คือคำพูดของคนที่อยู่ในไทยและก็นี่นี่มาดูมาดูนี่มาดูมาดูนี่นี่พี่บอยเนี่ยนี่คือประเทศของคนโง่ที่พี่บอยบอกพี่บอยมีหรือยังที่เขมรอ่ะพี่บอยนะนี่ดูสินี่คือความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ภาพ เอ ไอ นะนะมาดูมาดูก่อนมามาก่อนมาก่อนไม่ใช่ภาพ เอ ไอ ใช่ไหมบ่าวลาวฮะ
อิหยังล่ะ
ไม่ใช่ เอ ไอ เนาะความเป็นจริงนะ
เห็นตามเนื้อผ้าเนาะ
เออ เออเห็นเห็น
เนื้อผ้าดีก็ว่าดี
เออพูดจริงทำจริงนะครับผมแล้วก็นำเสนอจริงๆนะครับนี่คือประเทศไทยไม่ใช่ตกจาเออก็เรียกอะไรจกตาบาโวพูดเร็วไปโอ้นะครับ
คือตอนนี้นะครับบ่าวเทพลครับตอนนี้
ครับ
ถือได้ว่าความเจริญเนี่ย
ครับ
ถ้าเราบอกว่าเจริญเนี่ยต้องเจริญแบบไหน
โอ้ความเจริญเหรอพูดกี่ร้อยรอบก็ยังเจริญแบบนี้เขาถึงเรียกว่าเจริญการเจริญยังไงฮะถนนหนทางเราว่าจากตรงไหนจากสายตาเราถนนหนทางนะฮะรถไฟฟ้าถนนกว้างนะผู้คนมีความคิดที่ดีผู้คนมีความคิดที่ฉลาดแล้วก็ทุกคนมีจิตใจที่เป็นยังไงอะไม่เหมือนคนเขมรแล้วกันอะ
โอ้โหพูดแบบนี้ระวังคนเขมรเขาจะว่าเอานะ
ครับผม บางคนบางคนพี่บางคนไม่ได้ทุกคนนะครับผมคนคนที่ชอบอวดอวดฉลาดแล้วกันเนาะไม่ได้รวมทุกคนนะครับเนาะ
แล้วตกลงข่าวที่เขานำเสนอมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงบ่าวเทพล
มันก็มีบ้างจริงบ้างแต่ส่วนมากก็จะเป็น fake news นะครับผม
อ่ะชี้ให้ดูชัดๆหน่อย
นี่ไงพี่เนี่ยนี่คือความสะดวกสบายเราลงเราลงใต้ดินก็มีรถไฟฟ้าใต้ดินอีกนะฮะนี่คือความสะดวกสบายนี่คือความเจริญนี่คือความทันสมัย
เสียดายแทนคนเขมรไหม
เสียดายเสียดาย
ถ้าคนเขมรอยากมาต้องทำไง
ก็ต้องรอหน่อยนะช่วงนี้ก็ปิดด่านอยู่นะฮะแล้วก็
อ๋อ
คนเขมรบางคนก็บอกว่าปิดถาวรไปเลยปิดตายไปเลย
เอ้า
อืม
ก็อดตายดิ
ก็แน่นอนครับแน่นอนนะแน่นอนส่วนคนที่ทุรนทุรายคนที่อยากมาก็ต้องแอบแอบเข้ามาก็โดนจับนะสิ่งที่เราได้เห็นแค่นั้นเองนะครับผม แต่ว่าเรามายืนอยู่ตรงนี้มา มาวันนี้ยิ่งคนเยอะนะบ่าวบอยนี่มาให้บ่าวบอยดูเนี่ย
อ่ะนะ
เนี่ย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 บ่าวบอยต้องดูเนี่ยเห็นไหม นี่คือคนที่มาเที่ยวจุดนี้นะครับผมเห็นไหมครับ เห็นไหม เขามาเที่ยวนะ ผมไม่รู้ว่าจะเทียบกับสนามบินเดโชได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
โอ้ โหเพิ่งเปิดใหม่
ใช่เนี่ยนี่คือคนนะที่เขามาเดินมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันแล้วก็ทุกอย่างฟรีที่ขึ้นมาคนไทยไม่เก็บตังค์คนไทยไม่ขูดไม่ขูดเลือดขูดเนื้อคนไทยไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยนะสิ่งที่ประเทศไทยมอบให้คนลาวเหมือนเราคนลาวเราก็ได้ขึ้นมาเที่ยวฟรีนะนี่ ฉะนั้นแล้วนะทำไมคนลาวอ่ะถึงพูดแต่เข้าข้างประเทศไทย อีกหนึ่งอย่างแล้วนะที่เราได้จากประเทศไทยนะครับผม เข้าใจตามนั้นรู้เรื่องนะครับ โอเคฮะมีอะไรถามต่อถามบ่าวเต้พลได้นะครับผม
คือในความรู้สึกของบ่าวเต้พลนะ
ครับ
บ่าวเต้พลคิดว่าประเทศเขมรจะเจริญได้ไหม
โอ้ ถามว่าเจริญได้ไหมไม่รู้นะว่าเจนเจนต่อไปนะฮะเจนต่อไปอาจจะมีความคิดแบบพัฒนาหรือว่า ผู้นำคนเก่าเนี่ย ดับสูญไปนะฮะอีกหลายร้อยปีข้างหน้าไม่รู้อันนี้เราไม่รู้
คือ คือตอนนี้ผมเห็นทางเขาบอกว่าแบรนด์สินค้าไทยแต่ทำไมยังเห็นมีการแอบลักลอบแอบกินอยู่นะ
โอ้โหก็ก็จริงครับก็จริงก็จริงฮะก็จริงเห็นปลากระแกกินมาม่ากินปลากระป๋องอยู่ตอนนี้
อ๋อมันเรื่องจริงเหรอบ่าวเต้พล
เรื่องจริงครับเรื่องจริงฮะ
แต่เขาบอกว่าเขาแบรนด์เออเขาผลิตสินค้าได้แล้วเด้
ผลิตได้แต่ว่าคุณภาพได้เหมือนไทยหรือเปล่าถามว่าใครทำได้ทำได้หมดแหละถามว่าคุณภาพความสะอาด มันมันได้เหมือนไทยหรือเปล่าล่ะ
ตอนนี้เขาแอบเขามีมาโชว์เงินด้วยโชว์เงินเดือนด้วย
อืมโชว์เงินเดือนอ่ะร้อยกว่าบาทนะนะ
อืมอิจฉาไหม
ไม่อิจฉาครับ
อ้าว
เนี่ยชีวิตผมเนี่ยผมต้องถามคนเขมรว่าคุณอิจฉาผมไหมที่ผมไปสถานที่สวยๆสถานที่ดีๆแบบเนี้ยที่เขมรมีไหมนะโอกาสดีๆแบบนี้ในชีวิตอ่ะคือเราเป็นคนบ้านนอกคอกนาเรามาเห็นแบบนี้เราเราเฮ้ยเราดีใจนะเกิดมาครั้งหนึ่งนะนี่แหละสิ่งที่แตกต่างสิ่งที่เราอยากนำเสนอให้ผู้คนได้ดูความเป็นจริง
คือบ่าวเต้พลถ่ายคลิปอย่างเงี้ยบ่าวเต้พลบ่าวเต้พลคิดว่าเขมรเขาอยากจะเห็นด้วยไหมอยากจะดูด้วยไหมเขาอิจฉาบ่าวเต้พลไหม
แน่นอนคือคนเขมรเนี่ยเรารู้กันนะเป็นคนที่ปากอย่างใจอย่างนะอยากดูแต่ไม่เปิดเผยตัวตนนะฮะประเทศไทยทำอะไรพูดอะไรเขารู้หมดเห็นไหม ติดตามข่าวตลอดเขาจะสวนตลอด
แล้วเขาจะอิจฉาบ่าวเต้พลไปเพื่ออะไรบ้านเขาก็มีสนามบินสวยหรู
หืม มีแต่สนามบินแต่มันไม่มีคนไปใช้บริการ
ทำไมจะไม่มีคนเยอะแยะมากมายไม่เห็นในทีวิดีโออ่ะ
ไม่มีล่าสุดนี่เงียบอย่างกับป่าช้า
อ้าวรู้ได้ยังไง
เอาก็คลิปวิดีโอเขาถ่ายให้ดูเนาะ
โอ้เหมือนเขาถ่ายประจานตัวเองว่างั้นเถอะ
อ้าวก็ใครเล่นที่ถ่ายคนไทยเขาไม่ไปถ่ายนะคนไทยเขาก็อยู่ฝั่งไทยคนเขมรถ่ายกันเองนะ
ทำไมอ่ะ เอาเอาพูดพูดอย่างเงี้ยอวยคนไทยหรือเปล่า
มันไม่ได้อวยนี่ก็เนี่ยก็ดูนี่คนไทยนี่ไม่ใช่สนามบินนะนี่
ไม่ไม่มันไม่ใช่เรื่องของเราเราไปยุ่งทำไม
ก็อยากพูดอ่ะ อยากพูดมันไส้คนบางคนไงเข้าใจไหม
อ๋อ
คือบางคนเขาพูดได้เราก็พูดได้เราก็เป็นคนอ่ะ
อ๋อ
ครับป่ะล่ะ อ่าคุณมีสิทธิ์คิดคุณมีสิทธิ์พูดเราก็มีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์พูดเราก็คนเหมือนกันนะฮะ
อืม
เห็นไหม
นี่เอาเห็นไหมเห็นไหมนี่
อ่าเนี่ย รถก็เยอะมากเห็นไหมทุกคนเห็นไหมโอ้โห อืมอืมอืม เห็นไหม เนี่ย
บ่าวเทพลคิดว่าชาตินี้ตัวเองคุ้มค่าไหมกับการได้มาทำงานประเทศไทย
โอ้ชาตินี้ได้มาอยู่ประเทศไทยคุ้มค่าแล้วครับ
คุ้มค่ายังไงอ่ะ
คุ้มค่าที่ตัวเองได้มาเห็นสิ่งใหม่ๆแล้วก็เรียนรู้ ในเรื่อง ดีๆนะครับของประเทศไทยได้เห็นความเจริญได้เห็นอะไรที่แตกต่างจากบ้านตัวเอง
ทำไมคิดแบบนั้นกันในเมื่อบ่าวบอยเขาเป็นคนบอกเองว่าบ่าวลาวอย่างพวกเราเนี่ยเลียแล้วก็ลืมกำพืชของตัวเอง
อ๋อ อืมก็
นี่แหละคุณ
ถ้าคุณบอกว่าเลียเบาเบาเต้พลพูดเกินความเป็นจริงไหมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะมาดูคลิปแล้วก็บอกว่านี่ที่ที่เห็นอยู่เนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่ประเทศไทยหรือว่าคุณจะอะไรก็แล้วแต่ความคิดของคุณก็บอกว่าที่เห็นเนี่ยอ่าไม่ใช่ คนไทยสร้างคุณก็ว่าไปใส่ร้ายไปในความคิดของคุณนะครับผม นะแต่
และอีกเหตุผลหนึ่งที่อยากจะรู้เหมือนเกินเหลือเกินนะฮะ
ว่า
เขาบอกว่าสิ่งที่เราเห็นนี่คือเจริญไหม
เอาเราเจริญดิเราพูดความเป็นจริงเราเห็นความเป็นจริงไง
อ้าวและสิ่งที่เจริญที่บ่าวเต้พลเห็นนี้
ครับ
มันคือเป็นผลงานของแรงงานเขมร
โอ้โหนี่แหละนี่แหละเนี่ย ที่คิดผิดนะที่ความคิดแบบเนี้ยที่ทำให้ตัวเองถอยหลังนะคือคนคิดแบบนี้คิดแล้วจะทำให้ตัวเองไม่พัฒนาความตัวเองนะถ้าคนที่คิดได้นะเขาไม่พูดคำนี้ออกมานะบาโบต้องบอกตามตรงนะ ถ้าคนถ้าคนคิดได้เขาไม่พูดแบบนี้นะฮะเขาจะพูดอีกอย่างนะฮะผม นะครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้บ่าวเต้พลคิดว่า ผลกระทบที่แรงงานเขาขาดอย่างเงี้ยประเทศไทยจะเดือดร้อนไหม
เดือดร้อนอะไรเนี่ยตรงนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จเนี่ยถามว่าเขมรอยู่ไหมเขมรกลับแล้วนะนี่เพิ่งสร้างเสร็จเปิดไม่ถึงเดือนนะเนี่ย
โอ้ โอ้โหเสียดายแทนเขาไหม
เออเนี่ยถามว่าคนเขมรไม่อยู่แล้วใครทำล่ะ
โอ
เปิดมาสามอาทิตย์ได้ไหม
้
เนี่ย
พูดแบบนี้มีอคติต่อคนเขมรหรือเปล่า
ไม่ใช่มีอคติแต่เราพูดความเป็นจริงอยากให้พวกคุณยอมรับแล้วก็คิดทบทวนนะ บางทีมันอาจจะไปช่วยอะไรได้นะในชีวิตเราบางทีการที่เราหลงตัวเองเกินไปมันก็ไม่ดีแค่นั้นแหละ นะครับผม เนี่ยมาดูฮะ
ฮะ คลิปวิดีโอนี้สุดท้ายเราจะฝากถึงอะไรแก่คนเขมรบ้าง
ก็ ถ้าพี่บอยมาดูคลิปนี้ก็อยากให้พี่บอยตีแผ่เรื่องราวความเป็นจริงแล้วก็ไม่ต้องโกรธนะที่คนลาวแบบเรามาทำคลิปแนวนี้นะครับผมก็เราอยากนำเสนอเรื่องราวความเป็นจริงเหมือนพี่บอยพูดให้ประเทศไทยอย่างนู้นอย่างนี้แล้วพี่บอยรู้ดีได้ไงอ่าพี่บอยบอกว่าอยากรู้เรื่องเขมรให้ไปถามพี่บอยเอ้าถ้าพี่อยากรู้เรื่องประเทศไทยพวกพี่พี่ก็ต้องมาถามพวกผมพวกผมอยู่ไทยนี่นี่เราต้องแบบนี้อ่าแฟร์ๆกันนะฮะ
อ๋อ โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณบ่าวเต้พลนะฮะสำหรับเรื่องราวดีๆนะขอบคุณสำหรับสถานที่ที่
ครับผม ครับผม สวยๆนะฮะประเทศไทยที่ทำให้เรา
นี่นะครับ
ได้เห็นความเจริญนะครับผมครับ
ว้าเอาชี้ให้ดูหน่อย
อ่าพี่บอยนี่มาดูพี่บอยมีหรือยังที่พนมเปญพี่บอยนี่นี่รถไฟฟ้าพี่ ไฟฟ้าพี่ อ่า ไปแล้วไปแล้วพี่ นี่เป็นไง นี่แหละคือไทยแลนด์พี่ เดี๋ยวจะบอกจะบอกเป็นภาษาปากีสหน่อย Thailand beautiful
ว้า
อ่า
ว
นี่ฮะ สวัสดีครับ ครับผม โอ้
คักมาก
สำ